เดี๋ยวมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับเหมือนเดิมนะครับชุดนี้เป็นสองตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับหุ้นรอบบ่ายนี่คือเนื่องจากมันเป็นการจับดัชนีความแตกต่างของประเทศที่อยู่ในกลุ่มใกล้กันนะครับ มันจะ มันจะมันจะสามารถรูดได้อีกแนวทางหนึ่งนะครับแต่ตามที่ผมบอกทุกท่านไว้ ก็คืออีกเนี่ยคือแนวทางแรกที่ที่รูดกันอยู่ก็คือเข้ารอบแล้วรอบหนึ่งคือหยุดใช่ไหมครับกับแนวทางที่สองคือรูดทั้งสามรอบมันสามารถรูดทั้งสามรอบได้นะครับหุ้นรอบบ่ายเพราะมันไม่ใช่อย่างฮานอยที่เขาล็อกผลนะครับเลขมันวิ่งตามอิสระนะครับส่วนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันกันกันก็ได้ครับว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่จะได้มาทำคลิปแจกให้แล้วนะครับสัปดาห์หน้าก็แจกไปในไลน์กลุ่มเป็นหลักนะครับ เดือนสิงหาคมก็สามสัปดาห์สามร้อยบาทครับก็ทั้งทั้งสี่รอบนี่นะครับของหุ้นทั้งหมดนะครับแบ่งปันกันเอาไปรูดครับส่วนรายละเอียดก็ท่านดูในคลิปของเมื่อวานนี้ก็ได้นะครับหรือว่ารอรอดูคลิปวันศุกร์วันสุดท้ายก็ได้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดู มาดูผลแล้วก็ดูดูตัวนี้กันนะครับที่ผมบอกไว้นะครับก็คือ อย่าง นะครับอันนี้ผลจริงนะครับ อย่างเอามามาดูแนวทางของวันนี้ก่อนนะ ของวันพฤหัสนะครับเลขกลางคือเลขสองแปดนะครับ สองแปดนะครับบวกลบขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือสองแปดลบยี่สิบสี่คือศูนย์สี่นะครับแล้วก็ สองแปดบวกยี่สิบสี่ได้ห้าสิบสองก็จะเป็นเลขทั้งหมดนะครับส่วนท่านที่จะรูดน้อยตัววันนี้ก็ลองดูผลย้อนหลังครับก็ได้นะครับเช่นเมื่อวานเป็นเลขฟันที่สี่หกนะครับก็จีนมาสี่เจ็ดนะครับเคลื่อนไปตัวเดียวนะครับ นี่นะครับจีนมาสี่เจ็ดเคลื่อนไปตัวเดียวนะครับ แต่ส่วนที่ผมบอกว่าคือเข้ารอบเดียวคือหยุดเช่นสมมติสมมุตินะครับสมมุติคือตามที่เราคือถ้าถ้านิเคเข้าก็หยุดใช่ไหมครับถือว่าได้กำไรแล้วใช่ไหมครับถ้านิเคไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาต่อเอากำไรเอาทุนคืนที่จีนนะครับหรือว่าต่อมาที่ห้างที่ฮั่งเส็งนะครับ แต่ว่าก็จะสามารถรูดอีกวิธีนึงได้คือรูดหมดทั้งสามรอบนะครับคือยังไงสมมตินิเคท่านถูกท่านก็ตามตามจีนต่อจีนถูกท่านก็ตามต่อห้าง ตามมาที่ฮั่งเส็งต่อ สามารถรูดแบบนี้ได้อีกวิธีหนึ่งครับ แต่ส่วนที่ตับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับคือมันวัดผลวันเดียวไม่ได้นะครับมันต้องวัดวัดผลเป็นสัปดาห์เช่นยังไงครับ แบบนี้ครับถ้าเกิดสมมตินิเคท่านถูกใช่ไหมครับแล้วท่านตามต่อมาสองรอบมันผิด แต่มาแล้วท่านก็เบิ้ลทบมาเอาทุนเช้าคืนแล้วมันจะต่างกันยังไง ก็คือในหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมครับถ้าท่านถูกแค่รอบเดียวก็ถูกถูกแค่ห้าครั้งเต็มที่ แต่ถ้ารูดครบหมดในหนึ่งสัปดาห์มันจะถูกอยู่ประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด ครั้งขึ้นอยู่กับแต่ละแต่ละสัปดาห์เช่นในสัปดาห์นี้ถูกไปเจ็ดครั้งแล้ว ถ้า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 รูดครบหมดตามนี้คือถูกเจ็ดครั้งแล้วคือได้กำไรเยอะมากแล้ว แบบนี้นะครับเพราะว่ามันคือความ จับความแตกต่างของดัชนีแต่ละประเทศมันเขาไม่ได้ล็อกแบบมันไม่มีเจ้ามือล็อกเลขครับมันเลขมันวิ่งตามอิสระมันไม่เหมือนฮานอยที่เขาล็อกเลขไว้ไว้หมดแล้วครับ ก็คือสามารถรูดวิธีนี้ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่าท่านก็ลองใช้วิจารณญาณส่วนตัวแล้วกันนะครับคือถ้ารูดปกติก็คือก็จะถูกได้เต็มที่ห้าวันแค่วันละครั้งแต่แบบนี้ก็คือ อาจจะถูกได้บางบางในบางสัปดาห์แปด แปดวันบ้างหรือว่าเก้าวันบ้างครับ ก็ลองดูผลย้อนหลังครับส่วนถ้ามันหลุดนะครับ จะรูดรอบเดียวหรือรูดสามรอบมันก็หลุดเหมือนกันอยู่ดีเพียงแต่ว่าถ้าช่วงถูกแล้วอย่างเงี้ยครับ จากจากจากสมมติถูกสามสมมติตรงนี้หลุดวันนี้หลุดใช่ไหมครับเนี่ยครับแล้ววันนี้ถูกใช่ไหมครับแล้วตรงนี้อีกสามวันเนี่ยก็คือถ้ารูดรอบเดียวก็จะถูกแค่สาม สามครั้ง แต่ถ้ารูดต่อก็จะถูกอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถูกถูกอีกหกครั้งไงครับ นะครับก็ท่านท่านลองใช้วิจารณญาณส่วนตัวดูแล้วกันครับจะจะจะเลือกแบบไหนก็ได้ครับที่ท่านคิดว่าอาจจะ ถูกใจหรือยังไงนะครับเพราะดูแล้วผมผมดูแล้วมันมันเลือกได้ทั้งสองแนวทางเฉพาะเฉพาะหุ้นรอบบ่ายนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับเลขวันพฤหัสนะครับเลขกลางที่สองแปดนะครับ